สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันเปิดเรียนออนไซต์วันแรกนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ที่คุณครูได้ สอนทำการสอนไปในวันนี้นะคะสำหรับ นักเรียนที่ไม่ได้มาในวันนี้เนาะจะได้ทบทวนนะคะ ตามเพื่อนๆที่มาเรียนในวันนี้เนาะอ่ะวันนี้คุณครูได้ทบทวนแนวข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เด็กๆจะได้ เจอกับข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ประมาณนี้นะคะ ให้รูปภาพจำนวนมาแล้วก็ขีดเส้นเฉียงทับตัวเลขที่สัมพันธ์กับจำนวนที่เรานับอ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย รูปดาวนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับสิคะว่ามีดาวทั้งหมดกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้สี่ดวงเราก็ต้องไปขีดเส้นเฉียงทับเลข เลขอะไรคะ ให้ตัวเลขอาราบิกไว้นะคะ มีเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ เรานับจำนวนรูปภาพได้สี่ เราก็ต้องไปเลือกเลขสี่ แล้วเลขสี่อยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตัวที่สองหรือเปล่าเอ่ย หรือจะเป็นตัวที่สามนะ เลขสี่เหมือนเรือใบเลยนะคะ ตัวนี้นี่เองเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับเป็นแบบนี้คือคำตอบนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะ นอกจากเด็กๆที่ไม่ได้มาเรียนในวันนี้ยังได้ดูเพื่อทบทวนตัวเองที่บ้านแล้ว เด็กๆที่มาในวันนี้ก็ดูแล้วก็ทบทวนตัวเองเพิ่มเติมได้เนาะ ชวนผู้ปกครองมาช่วยทบทวนให้เด็กๆด้วยเนาะ อ่ะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งข้อสองนะ ครูพรให้รูปหัวใจมาอ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันนับสิคะ มีหัวใจดวงน้อยๆ ทั้งหมดกี่ดวง ช่วยกันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หูจำนวนรูปภาพมีห้า เราก็ต้องมาเลือกตัวเลขอาราบิกที่สัมพันธ์กับจำนวนรูปภาพนะคะ เลขห้าอยู่ตรงไหนตัวที่หนึ่งใช่ไหมเอ่ย ตัวที่สองตรงกลางใช้เลขห้าหรือเปล่า เอ หรือว่าจะเป็นตัวที่สามด้านหลังเป็นเลขห้านะ เลขห้าเขาก็จะท้องป่องๆอยู่ตรงไหนนะ อ่ะตรงนี้นี่เองก็ขีดเส้นเฉียงเป็นแบบนี้นะคะอ่านี่คือลักษณะของแบบประเมินที่เด็กๆจะได้พบเจอนะ นี่เป็นแค่วิชาคณิตศาสตร์นะอ่าและอีกแบบหนึ่งก็คือ ให้ตัวเลขอาราบิกมาแล้วก็เลือกจำนวนรูปภาพที่สัมพันธ์กับตัวเลขเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเราก็ต้องหารูปภาพที่มีสิ่งของหนึ่งอย่าง อะไรมีหนึ่งอย่างเอ่ย หัวใจ รอยยิ้ม หรือว่าดวงดาว โอ้โห เราอยากรู้อะไรมีหนึ่งอย่าง เราต้องนับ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 อ่ะหัวใจมีหนึ่งดวง รอยยิ้มมีเท่าไหร่ช่วยกันนับนะคะหนึ่งสองสามสี่วิรอยยิ้มมีสี่อ่ะดวงดาวหนึ่งสองสามอุ๊ยแต่เขาให้เลขหนึ่งมานะ เราต้องหาสิ่งของที่มีหนึ่งอย่างสิ นั่นก็คือหัวใจนั่นเอง มีเพียงดวงเดียวนะคะ รักเดียวใจเดียวมีหัวใจดวงเดียวนี่มีหนึ่งเดียว ก็เลยขีดทับไปเลย ตรงกับตัวเลขที่เขาให้มาเลยนะคะ สอดคล้องกันสัมพันธ์กัน เราก็ขีดภาพนี้เนาะอ่ะต่อไปให้เลขอะไรมานะ เลขสามเนาะเหมือนนกบินเลย แล้วมาดูสิ่งของซิที่คุณครูให้มามีอะไรบ้างคะ มีแก้ว มีพระอาทิตย์ แล้วก็มีพระจันทร์ อ๋อ คุณครูอาจจะวาดได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ เด็กๆก็ดูให้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ให้เป็นพระอาทิตย์เนาะ อ่า ดูซิสิ่งของสิ่งใดที่มีจำนวนสามอ่ะมานับแก้วน้ำก่อนมีสามหรือเปล่า มีหนึ่ง มีสองอ่า เอาไว้ในหัวใจก่อนนะ แล้วมานับพระอาทิตย์สิคะ มีกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม อ่ะมานับพระจันทร์สิคะ มีกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ๊ย อะไรมีสามที่สัมพันธ์กับตัวเลขที่ให้มานะ แก้ว พระอาทิตย์ หรือว่าพระจันทร์ อาจเจอหรือยัง เมื่อกี้เรานับได้อะไรจำนวนสามคะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเราก็ขีดเส้นเฉียงไปแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถสร้างแบบประเมินแบบทดสอบง่ายๆ เพื่อที่จะเป็นการทบทวนได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ นี่คุณครูก็ทำเป็นไกด์ไลน์แบบนี้ไปดูแล้วก็ไปทำให้น้องได้ฝึกทำก็ได้นะคะ เนี่ยคุณครูก็ทำเผื่อผู้ปกครองบางท่านจะนำไปประยุกต์แล้วก็เพื่อที่จะได้ทบทวนให้เด็กๆได้เนาะอ่าต่อไปเป็นแบบนี้ให้เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ แต่เด็กๆดูก่อนภาพแรกหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ และหมายเลขห้า หมายเลขหนึ่งให้เป็นต้นไม้ หมายเลขสองให้เป็นส้ม หมายเลขสามเป็นแอปเปิล หมายเลขสี่เป็นพระอาทิตย์ หมายเลขห้าเป็นพระจันทร์ จำไว้ให้ดีนะ หมายเลขหนึ่งคืออะไร หมายเลขสองคืออะไร หมายเลขสามคืออะไร หมายเลขสี่คืออะไร และหมายเลขห้าคืออะไร อ่ะ จำให้ดีแล้วมาดูด้านล่าง ด้านล่างเขาก็ให้รูปภาพมาเหมือนกันเลย แต่ยังไม่ให้ตัวเลขมานะ อุ๊ย แต่ความจริงมันต้องสลับกันนะ เด็กๆก็ต้องดู แล้วเด็กๆก็ดึงมาเขียนเนาะอ่าอย่างเช่นหมายเลขหนึ่ง อ่าอะไรคือหมายเลขหนึ่งต้นไม้คือหมายเลขอะไรต้นไม้คือหมายเลขหนึ่งเอาหมายเลขหนึ่งมาใส่อ่าส้มส้มหมายเลขอะไรหมายเลขสองเด็กๆก็เขียนหมายเลขสองมาใส่อันนี้จะเป็นลักษณะของการเขียนปล่อยมือเนาะอ่ะแอปเปิลหมายเลขสามอ่ะยังไม่มีก็เอาหมายเลขสามมาใส่แล้วก็ สี่เป็นพระอาทิตย์ อันนี้อาจจะนั่นเล็กน้อยเนาะแล้วก็ห้าเด็กๆก็เอาหมายเลขมาใส่แบบนี้นะคะเป็นการดูรูปภาพที่สัมพันธ์กับตัวเลขเอามาใส่ในข้อสอบจริงๆมันอาจจะมีสลับที่กันเนาะอ่ะอันนี้คุณครูก็ <laughs> ผิดคิวไปนิดนึงนะแต่ความจริงรูปภาพด้านล่างมันอาจจะสลับกันนะคะเด็กๆก็เอาตัวเลข เอารูปภาพที่เห็นกับตัวเลขด้านบนนะผังด้านบนมาใส่นะคะให้มีความสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้เนาะอ่ะต่อไปมาดูการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่า ให้รูปภาพที่เหมือนกันมา แล้วก็ขีดเส้นเฉียงในส่วนที่มีจำนวนมากกว่ามีมากกว่าก็คือมีเยอะเลยอะไรมีเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยอ่ะมาดูบ้านนะคะดูภาพบ้านนะมีบ้านช่องด้านหน้ากับช่องด้านหลังเนาะด้านหน้ามีบ้านกี่หลังคะอ่านับเลยมีหนึ่งมีสองแล้วในกรอบด้านหลังมีบ้านอีกกี่หลังคะหนึ่งสองสามอุ๊ยช่องด้านหน้ากับช่องด้านหลังด้านไหนมีบ้านเยอะจังเลยมีบ้านเยอะไปหมดเลย อ่าข้างหน้าสองข้างหลังสามอันไหนมีเยอะคะข้างหลังเนาะเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปให้เป็นดอกไม้มาอ่ะดูซิด้านหน้ามีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอ่ะแล้วด้านหลังล่ะมีกี่ดอกหนึ่งสองสามสี่อุ้ยตรงไหนมีดอกไม้เยอะแยะเลยข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยข้างหน้าใช่ไหมคะข้างหน้าก็ขีดปั๊บแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ แบบประเมินในวิชาคณิตศาสตร์เนาะ อ่ะวันนี้ก็ยังมี งานให้กลับไปทำด้วยนะคะเรายังไม่ได้เรียนพิเศษกันเนาะวันนี้เราจะเริ่มเรียนอาทิตย์หน้าเนาะคุณครูให้ใบงานไปนะคะสำหรับคนที่มาวันนี้ก็จะได้ใบงานนี้ไปเนาะนี่เป็นขวดน้ำแบบนี้เลยแล้วก็มีอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แทรกอยู่ในขวดน้ำนะคะมีตัวอะไรบ้างตัว A ตัว N และตัว M นะคะอยู่ในขวดน้ำทั้งหมดกี่ใบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะขวดน้ำสีใสๆแปดใบนี้มีอักษรภาษาอังกฤษ A N และ M นะคะแทรกอยู่นะคะอาจจะซ้ำๆกันเด็กๆก็เขียนตามรอยปะไปเลยนะคะ A N แล้วก็ M A แอะ แอนมด N net M map หรือว่า N M man นะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง ช่วงนี้ผู้ปกครองก็ต้องสอนการบ้านน้องไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้มีการเรียนพิเศษนะคะ อ่ะเขียนตามรอยปะ หน้าแรกผ่านไปมาหน้าที่สองเลย เด็กๆดูภาพคำศัพท์ข้างบนเนาะเขาให้ A N มด M man แล้วก็ N net N net แล้วก็ M map แผนที่นะคะ เด็กๆนะจำคำศัพท์ด้านบนทั้งสี่คำเลยนะคะ แล้วก็มาโยงลูกโป่งนะคะ ที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนาะ เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะคำศัพท์แล้วก็ระบายสีที่ติดในลูกโป่งด้วยสีแดงด้วยนะคะ อืม นี่ไง ลูกโป่งสีแดงข้างหน้าเขาให้ภาพมดมาเนาะ เราก็ต้องไปเลือกคำศัพท์คำว่า a n มด และคำว่า a n มดอยู่ตรงไหนคะ อยู่ด้านล่างนะคะ เด็กๆก็ลากมาเลยนะคะ แล้วก็ภาพที่สองก็ให้เป็น n ให้รูปตาข่ายมา เราก็ต้องหา n net ตาข่ายนะคะ โยงมาเลย ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ แอบมองคำศัพท์ข้างบนที่เขาให้ไว้ก็ได้เนาะ แล้วก็จะได้โยงได้ถูกต้องเนาะ อ่ะต่อไปภาพคนผู้ชายคือคำนี้นี่เอง M man ขึ้นต้นด้วยตัว M เนาะ เด็กๆก็หาสีตัว M A N man อยู่ตรงไหน M A N man เหมือนข้างบนเลยอยู่ตรงไหน เอาอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ลากขึ้นไปหาครับลูกโป่งสีเหลืองด้านบนเลย แล้วก็สุดท้ายรูปแผนที่ M map นั่นเอง มี M A P map ไหน M A P map อยู่ตรงไหนนะอ่าอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ลากเส้นมาตรงนี้เลยเป็น M A P map อ่าแล้วเด็กๆก็ระบายสีแดงนะคะ นี่คำศัพท์นี่เลยนะคะอ่ะสองหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วมีในสมุดด้วยนะคะ คุณครูให้ไปเป็นสมุดของคณิตศาสตร์เนาะ เปิดไปเลย นี่ไปเจอเลขสี่เลยนะคะ เลขสี่เนาะคุณครูสอนเขียนบนกระดานแล้วนะคะ เด็กๆเขียนสองหน้าเลยนะคะ ตามรอยเส้นปะเลยนะคะอ่าแล้วก็เล่มนี้นะคะ ฝากไว้ให้ผู้ปกครองช่วยกรอกข้อมูลให้นักเรียนด้วยเนาะกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ จะมีอยู่หนึ่งหน้าสำคัญมากเลย ให้อ่า อสมหรือว่าผู้นำชุมชนนะคะ ช่วยเซ็นเอกสารให้ด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้เนาะเล่มนี้ไว้ทำอะไรล่ะ ไว้บันทึกไทม์ไลน์ของเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ว่าได้เดินทางไปอย่างไรที่ไหนบ้างนะคะ บันทึกตามรายละเอียดที่ให้ไว้ในแบบบันทึกนี้เลยนะคะ เล่มนี้มีความสำคัญนะคะ ช่วงนี้อยากให้ผู้ปกครองบันทึก แล้วก็เก็บไว้ด้วยเนาะ พยายามเก็บรักษาไว้ด้วยเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็อยากให้เด็กๆเนาะทบทวนไม่ว่าจะเป็นการอ่านพยัญชนะไทย อักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การนับจำนวนจดจำตัวเลขด้วยเนาะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะสำหรับให้ น้องที่ไม่ได้มาในวันนี้ได้ทบทวน แต่ว่าคนที่มาในวันนี้ก็นำไปใช้แล้วก็ทบทวนได้นะ อาจจะได้เป็นไกด์ไลน์ในการสร้างแบบประเมินเนาะ คุณครูก็ก็ทำให้ให้ให้พอประมาณนี้นะคะ ผู้ปกครองบางท่านอาจจะไปปรับ หน่อยปรับเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกก็ได้นะคะ สร้างแบบประเมินแบบง่ายๆ เพื่อเขาได้ฝึกทบทวนนะคะอ่ะเท่านี้ละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ